บจากราชบุรีเกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับ นี่เราก็จะมานะครับ แนะนำแล้วก็รีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มลมสนามนะครับ ก็เอาไปใช้ก็คือ เจาะอะไรที่มันภาคสนามครับเป่าบ่อบาดาลก็ได้นะครับ แล้วก็หรือจะไปแยกปูนเธอทำอะไรได้หมดนะครับ หรือว่า ใส่รถเราไว้เป่าลมพวกรถบรรทุกรถอะไรครับ ใช้ได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็เป็น AIR MAN นะครับ รุ่น PDS 90S นะครับเนี่ยฮะ สีนี่ญี่ปุ่นเขาคงทามานะครับนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ปั๊มสกอร์นะครับ นี่นะครับถังน้ำมัน น้ำ อันนี้ผมเติมน้ำยางไปใหม่มันก็อาจจะ เติมเยอะไปนะครับ นี่ครับ AIR MAN ฝั่งนี้ก็จะเป็น นี่ครับเป็นเครื่องอีซู3สูบนะครับ ขาค้ำอยู่นี่นะครับ จะปิด เดี๋ยวลองดูนะครับตัวนี้ นี่ก็เป็นสวิตช์กุญแจสตาร์ทนะครับนี่ก็ติดเกจความร้อนให้นะครับ จะได้รู้ว่าใช้ไปแล้วมันมีความร้อนมันสูงเกิน limit หรือเปล่า แล้วก็ชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 2,500 กว่าชั่วโมงนะครับ ดับ แต่พอดับนะครับ จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ต้องให้ลมตรงนี้มัน purge ออกให้หมดก่อนนะครับ เหมือนระบบ delete valve นะครับ ลมไม่หมดก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ เนี่ยฮะดูนะครับ หมดแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณครับ